สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวว่ามีการพบซากสัตว์ทะเลลักษณะคล้ายกับปลาหมึกขนาดใหญ่ถูกคลื่นซัดเกยตื้นที่หาดลองบีชเมืองโคมาคีใกล้กรุงเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้ซึ่งสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นจำนวนมากนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพดังกล่าวได้รับการเผยแพร่โดยนายอาลีเผาลัสที่ถ่ายภาพซากสัตว์ทะเลคล้ายปลาหมึกไว้ได้โดยสภาพนั้นมีบาดแผลเวอะหวะเต็มตัวส่วนลำตัวยาวถึง สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรไม่รวมหนวดที่พันระโยงระยางคาดว่าถูกใบพัดเรือนั้นเนี่ยครับปั่นจนขาดแล้วก็ได้รับ บาดเจ็บมีแผลเต็มไปทั้งตัวปลาหมึกยักษ์นั้นเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่หาตัวพบยากที่สุดในโลกเนื่องจากว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่ระดับความลึก สามร้อยถึง หนึ่งพัน เมตรและมักไม่ขึ้นมาบริเวณผิวน้ำนะครับ การพบซากของพวกมันก็หาได้ยากเช่นกันโดยครั้งสุดท้ายนั้นมีพบซากปลาหมึกยักษ์ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นที่ชายหาดกรุงเคปทาวน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพาวลัสเผยแพร่ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุว่าปลาหมึกยักษ์ลองบีชเมืองโคมาคีมนุษย์เรามีความรู้เกี่ยวกับมันน้อยมากแล้วก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าพวกมันเหลือกันอยู่มากน้อยเพียงใด สายพันธุ์ของมันที่ทราบแน่ๆมีอยู่ทั้งหมดสามสายพันธุ์แต่ว่าของจริงอาจจะมากกว่านั้นเพราะสามารถพบเจอพวกมันได้ทั่วโลกและเจ้าตัวที่น่าสงสารนี้น่าจะถูกใบพัดเรือมันปั่นเอา ด้านผู้ที่แสดงความคิดเห็นต่างพากันระบุถึงความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็แสดงความเสียใจต่อการจากไปของเจ้าปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ ทั้งนี้ข้อมูลจาก National Geographic ระบุนะครับว่าปลาหมึกยักษ์มีขนาดตัวเต็มวัยที่ใหญ่มหึมามากนับเป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีกระดูกสันหลังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกในยุคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากภาพถ่ายนั้นเนี่ยลักษณะก็คือเรียกว่าเป็นปลาหมึกที่มีขนาดใหญ่มากนะครับซึ่งแน่นอนว่าความยาวกว่าสองเมตรนั้นเนี่ยถ้าเจอตัวเป็นๆนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันสามารถอาจจะกลืนกินคนได้ทั้งตัวเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นหนวดของมันนั้นยาวมากนะครับซึ่งภาพถ่ายดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่เอาไว้เนี่ยบนอินสตาแกรมของทางด้านนายอาลีเผาลัสนะครับผู้ที่ไปพบซากปลาหมึกดังกล่าวในสภาพที่เรียกว่ามันไร้ชีวิตแล้วนะครับมีบาดแผลเต็มไปทั้งตัวซึ่งอย่างที่คาดการณ์กันว่ามันอาจจะโดนใบพัดของเรือเนี่ยครับไปเฉือนเอาแล้วก็ทำให้มันเสียชีวิตครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของธรรมชาติที่น่าสนใจนะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพบเจอได้ตามปกตินะครับแต่ว่ามันยังคงมีเรื่องที่น่าสนใจน่าศึกษาก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้ามาชมช่อง THA Internews แล้วถ้าท่านผู้ชมนั้น ชอบอยากจะติดตามนั้นก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับพอมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆมันจะแจ้งไปยังคุณผู้ชมได้ติดตามได้ทันท่วงทีครับ